แม่จ๋ามาละไหวสบายดีเนาะแม่
อ๋อสบายดีอยู่ลูกหลา มาละเอ้ยพ่อเมียเงี้ยงหนากันมากก็ดีแล้วแม่ว่า แม่ว่าจะให้ลูกไปให้ไปหน้ากันดีลา
อีแม่สิมาลาไปหน้าบัดตีแม่
เออแต่ว่าแม่นตั้งแต่พอตายป่าแต่ว่าแม่เป็นยังไงเด้มาลา
อีแม่เป็นอีหยัง
เอาเป็นตึกตึกตักตักจะเป็นงึกงึกงักงักแต่ว่าเป็นความดันอีใดบุแม่ว่าล่ะ
เป็นความดันในอีแม่ก็มาหายาไม่กิน
โอ้ ดัน อุ้ยกินแล้วก็บ่เศร้าแม่ล่ะมันดันต่างบ้านต่างเมียง
ดันได้ในอีแม่
อุ้ยความดันของแม่มันเป็นจังสี่แม่ล่ะ
เป็นที่ไหน
มันดันกลางดันกลางจังสี่แม่ซื้อ
อีแม่ก็เป็นอย่างสั่น
อืมก็เป็นดันกลางแล้วถู
ว่าแม่แต่ มาลาก็คืออีแม่นะแม่
เอามันเป็นยังไงของมาล่าน่ะล่ะ
มาลาเป็นสี่อีแม่จะมาเป็นอีหยังเบิ่งในแปลงแม่
โอ้ ยหามึงเอ้ยจะมาบ่ถิ่มกันกับแม่เนาะแอลดีคักก็แม่ว่าจัดดอก มาลาเอ้ย
จ้าแม่
ไงเป็นเสียเป็นสาวมาแล้วว่าได้ลูกได้ผัวน้ำเขาจากเทียแม่จีบอกจีสอนนะลูกเด้อ
จ้าแม่
ลูกแม่เอ้ยเพื่อนน้อยยิ่งยิ่งเนี่ย ยิ่งดีไม่หลายอย่าง ยิ่งจังนั้นก็มาสั่งหน้าหวายส่วน การงานยังประกอบล้วนม้วนมัดจัดเจน เป็นน้ำหนองของหาเบียป่ามายังบ้านจำได้ว่าลูกหลาน
จำได้อยู่แม่แต่บ่เห็น
โอ้ยจำได้จังใดจังบ่เห็น อันยันสันให้เปลี่ยนเจียงว่าเชียงใจให้ปัดจัว อย่าว่าดีและให้และง่ายนั่นให้มันทำเฮ็ดจักเทียบ่แลง่ายนะ
เห็ดอยู่ดอกแม่
เออคันเฮ็ดแลง่ายก็เป็นตะได้ผัวอยู่ดอกเนาะ <laughs> หัวจักบาทยาน้ำยาตะนีแพงกิน ให้กินน้ำทาน้ำแก่พระสงฆ์องค์เจ้า อย่ามาเมาจะเล่นนอนเว้นบ่หูที การแต่งตัวให้พอดีเอาแต่พอเบิ่งได้เสียใจบาเลื่อนคา สาวรู้แรงแม่บอกสอนอยู่จำจำมา ให้จำใจ อย่าไรป่า หันมาจากกับนะ ลูกแม่เอ้ยเข้ามา ยาย ลาเอ้ย เป็นยิ่งนี่ทำเนียมให้มันคล่องเด้อลูกเด้อ
จ้าแม่
ตีนผมลำเปียงตีนสินให้ลำเพียงสันเด้
เอาว่าว่าตีนสิในเปิดเผยใช่ไหมล่ะ
ว่าแมนว่าเป็นยิ่งนี่ทำเนียมให้มันคล่องตีนผมลำเปียงตีนสินเปิดเผยบ่เอาแม่ไม่ทางได้ง่ายเนาะผัวเนาะ อ้าล่ะ มื้อนี้ให้ลูกไปให้ไปนา ให้ไปดีเดียมึงมามาหาตาสมตาหวานน้ำผู้สอนหลอนไส้น้ำทางเด้อลูกเด้อ
จ้าแม่
เออเพิ่นสิว่าแม่บ่บอกบ่สอนนี่เขาสิว่าเขี้ยวได้แม่เด้อลูกเด้อ
โอ้ยอีแม่ก็บอกไป น้องนะอีแม่เฮาไปนะเย่สินัดผู้เบา นัดไอ้สุดใจสิได้สิมาตามมันบ่ผู้บักฮาน่ะก็ได้นัดนะ
เออขั้นสันพากันไปดูลูกลาไปเบิ่งไห้เบิ่งนาเด้อแม่ฟ้าไปก่อน
จ้าแม่ จ้า
สิไปเบิ่งหมอลำวัดสันดอก
จ้าแม่
มันสิบ่ได้นั่งหาห่านไปก่อนละ
น้อง อีแม่สิเฮาไปหน้าจังสันเฮาก็ไปนะน้องลาเนาะ
เป็นสตรีนาลีน้อย
คอยหาแต่ความมวน ใจนางสวนเสือนหาวเป็นสาวโกอยากยางโซ แต่งตัวให้ทาโก โอ้ยแห่ยามเดินกาย สุขสำราญและทางใจได้เหี่ยว งานกอง ฟังเสียงกองตีตอน กองยาวตุ้มตีเตือน เตือนกันมาหัวหุ่ม งานกอง มวนละงม ในวันนี้ ไปเข้าไปเถอะน้องลา